เปิดชื่อ 3 บริษัทจดทะเบียนตลาดหุ้นไทยครับ Market Cap ทะลุหลักล้านล้านบาท ถ้าอยากรู้ว่าเป็นบริษัทไหนและวิธีการคำนวณ Market Cap ทำยังไง Prachachat BITE SIZE สัปดาห์นี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับ ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ครับ สัปดาห์นี้เราหลีกกระแสจากการเมืองกันมาชั่วคราวนะครับ มาคุยเรื่องความรู้แบบสบายๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรื่อง 3 บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มีมูลค่ากิจการเกิน 1 ล้านล้านบาทเนี่ย ได้รับความสนใจจากผู้อ่านประชาชาติธุรกิจมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการดูมูลค่ากิจการของบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายเนี่ยเขาดูกันยังไงเขาคำนวณกันยังไง มาลองฟังและลองทำตามไปพร้อมๆกันครับ วิธีหนึ่งในการดูมูลค่ากิจการนะครับ คือการดูจากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ หรือว่าที่เรียกกันในภาษานักลงทุนว่า Market Cap นั่นเองครับ ซึ่งเป็นค่าที่ใช้สำหรับการบอกมูลค่าตลาดหรือว่าขนาดของบริษัทนะครับ ว่าขนาดเมื่อเทียบกับตลาดเนี่ยมันเป็นอย่างไรมีความมั่นคงหรือว่าเติบโตได้ขนาดไหนครับ ทีนี้มาดู 3 บริษัทนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมี Market Cap ทะลุ 1 ล้านล้านบาทกันบ้างนะครับ3บริษัทที่ว่านี้นะครับก็คือ Delta Electronics ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์จัดการระบบไฟฟ้า ไม่ใช่ Delta ที่เป็นสีทาบ้านนะครับอันนั้นจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งบริษัทต่อมาคือ AOT ครับบริษัทท่าอากาศยานไทยและ PTT ครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน อันนี้ไม่ต้องอธิบายกันเยอะครับทุกคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี มาดูมูลค่าของทีละบริษัทนะครับเริ่มจาก Delta ครับมูลค่าปิดตลาดเมื่อ 30 สิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 109 บาท 50 สตางค์มีหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ทั้งหมดนะครับกว่า 12,400 ล้านหุ้น คำนวณออกมาเป็น Market Cap เนี่ยจะอยู่ที่ 1,365,882 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในเวลานี้นะครับ ตามมาด้วย AOT ครับ ราคาปิดวันก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ 73 บาท 25 สตางค์ มีหุ้นจดทะเบียนอยู่กว่า 14,200 ล้านหุ้นนะครับ คำนวณออกมาเป็น Market Cap อยู่ที่ 1,46,427 ล้านบาท สุดท้ายครับ PTT ครับ ราคาปิดวันก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ 35 บาท 50 สตางค์ มีหุ้นจดทะเบียนอยู่กว่า 28,562 ล้านหุ้น คำนวณออกมาเป็น Market Cap เนี่ยจะได้อยู่ที่ 1,13,986 ล้านบาทครับส่วนวิธีการคำนวณที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ายังคำนวณ Market Cap เนี่ยยังไม่เป็นเลยแล้วจะทำยังไง วิธีการง่ายๆครับคือการใช้ราคาปิดของหลักทรัพย์นั้นๆเนี่ยคูณกับจำนวนหน่วยของหุ้นจดทะเบียนในปัจจุบันครับก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลข Market Cap ของกิจการนั้นๆ ซึ่งราคาปิดและจำนวนหน่วยของหุ้นจดทะเบียนเนี่ยนะครับสามารถค้นหาจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ได้เลยครับ Market Cap เนี่ยสะท้อนให้เห็นภาพของนักลงทุนนะครับที่มองหรือว่าสนใจในบริษัทนั้นๆนะครับว่าเป็นอย่างไรดูมั่นคงขนาดไหนอนาคตยังเติบโตได้ไกลอีกหรือไม่ แต่ว่า Market Cap เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเสมอไปนะครับเพราะ Market Cap เนี่ยจะอิงไปกับตลาดหุ้นครับถ้าแรงซื้อเนี่ยมีเยอะมากก็อาจทำให้ Market Cap เนี่ยทะยานไปได้มากกว่านี้อีกแต่ถ้าแรงเทขายกลับมีเยอะเนี่ย Market Cap ก็มีโอกาสที่จะหายไปได้ด้วยเช่นกันครับยกตัวอย่างเช่นหุ้น PTT ครับหลังปิดตลาดเมื่อ 28 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35 บาท 75 สตางค์มูลค่ากิจการอยู่ที่ประมาณ 1,21,127 ล้านบาทพอปิดตลาดวันที่ 30 สิงหาคมเนี่ยราคาลดลงไป 25 สตางค์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามูลค่ากิจการเนี่ยลดลงไปกว่า 7,140 ล้านบาทยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่ Market Cap ใหญ่ๆเนี่ยนะครับยิ่งกระเทือนต่อภาพรวมตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยครับอย่างไรก็ตามครับ Market Cap เป็นเพียงแค่ตัวเลขหนึ่งที่ใช้สำหรับการประเมินและตัดสินใจลงทุนเท่านั้นครับยังมีการประเมินมูลค่าหุ้นมูลค่าบริษัทอีกหลายรูปแบบที่ต้องดูประกอบกันไปด้วยถ้าอยากจะลงทุนซื้อหุ้นนั้นจริงๆนะครับแนะนำให้ดูข้อมูลประกอบกันให้หลากหลายเพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อหุ้นนั้นๆจะได้ไม่เจ็บเงินลงทุนแล้วก็ไม่เจ็บใจในตอนหลังครับทั้งหมดคือ Bite Size ในสัปดาห์นี้นะครับติดตามประชาชาติธุรกิจได้ทุกช่องทางนะครับทั้งเว็บไซต์ที่ Prachachat .net และทางโซเชียลมีเดียครับ search คำว่าประชาชาติธุรกิจแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับประชาชาติ Bite Size ที่นี่จะทำให้ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้วันนี้สวัสดีครับ